สวัสดีครับผม อยู่กับเราพังศรีดอกเงินนะครับ วันนี้ก็ 8 วันกับการอยู่โรงพยาบาลของแม่พังนะครับผม แม่พังก็อาบโคลนหน่อยๆ นะครับ <laughs> เมื่อคืนฝนรินๆ นิดหนึ่งนะครับผม แสงไปเต็มเลยนะครับ น้ำตาก็ไม่ค่อยไหลแล้วนะครับผม ทั้งคืนไหลแค่นี้เองนะครับ จะหายแล้วนะครับ นี่จะปกติแล้วนะครับผม ถ้าว่าลดลงอีก น้ำตาลดลงอีกนี่ปกติเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะขึ้นเขาแล้วนะครับ เบนมา เบนมา เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้ดีกว่านะครับผม เพราะว่าทางนี้มันชันนะครับ ทางนี้ชันแล้วก็ขึ้นเขายาวมากนะครับ ยาวกว่าฝั่งนี้นะครับผม ก็พ่อควาญยังไม่มีเวลาเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับผม ก็ต้องขออภัยพี่ๆ ทุกท่านด้วยนะครับ แม่ๆ ทุกท่านด้วยนะครับผม สัญญาณไม่ดีเลยนะครับ เข้าไปไม่ได้เลย แม่พังขึ้นเขา แม่พังจะหายแล้วนะครับ เหลือนิดเดียว เบน อยากกินอะไรนะ มังคุด หามังคุดนะครับผม ดมหามังคุด นี่จะเป็นต้นมังคุดนะครับผม แม่พังกินหมดนะครับผม ลองกอง มังคุด เงาะ ทุเรียน กินทุกอย่างเหมือนกันนะครับ 8 วันวันนี้แล้วครับ แม่พังของเรา หมอเขาว่าประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม หาย ตาแม่พังหายเลยนะครับ เหนื่อย เหนื่อย แม่พังเหนื่อย <laughs> หันมามองกล้องเหนื่อย ไป เฮ้ย ไปอาบน้ำก่อนไป เฮ้ย ดู <laughs> มีแป้งติดแก้มมาด้วยนะครับผม ดูท้องแม่พอง <laughs> ท้องแม่พังป่องมาก กินเยอะนะครับ กินทั้งวัน ดม ดม ดมกลิ่น โอ้ แม่พังถึงนู่นแล้ว เดี๋ยวเราไปอาบน้ำขัดผิวแม่พังรอหมอนะครับผม คุณหมอว่าใส่น้ำเกลือวันสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อวานใส่ฆ่าเชื้อนะครับผม วันสุดท้าย วันนี้ก็ยากินเช้าเย็น แล้วก็ล้างตานะครับ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำให้แม่พังก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีหมาอยู่ข้างหน้า ไม่รู้จะไล่หมาหรือเปล่า หูกางแล้ว หูกางแล้ว หูกางแล้วนะครับ <laughs> ไล่มา ไล่มา มา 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 เบนมา นู่น อยู่ข้างบนนู่นเชือกหนึ่งนะครับผม นู่นตัวเล็กอยู่ข้างบน ปามี่อยู่ทางนี้นะครับผม ปามี่ก็รักษาตา ตาขาวมากเลยนะครับ พังปามี่ ขาวมากๆ เดี๋ยวพ่อควาญกับพังศรีดอกเงินต้องไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผม พ่อควาญอาบน้ำให้แม่พังก่อนนะครับผม สวัสดีครับ